มองไปหาโฟกัสใหม่ค่ะ ความทุกข์ยังอยู่ไม่หายไปไหนโฟกัสใหม่มันจะทำให้ความทุกข์ค่ะบางลงพอความทุกข์บางลงความโชคดีจะปรากฏแต่ถ้าวันนี้กำลังด่าผัวหนักมากสนุกปากมากกำลังโมโหเพื่อนหนักมากกำลังนินทาใส่ร้ายป้ายสีคนมันปากเมาส์มอยหอยสังได้ดีมากครูถามคุณหน่อยว่าความโชคดีจะเข้ามาหาคุณได้ยังไงในเมื่อคุณสร้างเกาะกำบังไว้หนาขนาดนั้น ความโชคดีนะคะชอบอะไรความโชคดีชอบความสุขความโชคดีเงินทองชอบความสุขชอบบุญชอบกุศลไม่ชอบอกุศลจำไว้นะคะนี่คือเรื่องจริงถ้าวันนี้นะคะทุกคน เราไม่ต้องอยากเป็นเหมือนใครหรอกเอาเป็นว่าเราอ่ะอยากเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมก็พอเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ได้บ้านหลังใหญ่ห้าล้านสิบล้านเป็นเราในเวอร์ชั่นมีรถขับเป็นเราในเวอร์ชั่นที่มีความสุขเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ไม่มีหนี้อย่างเงี้ยค่ะเข้าใจนะคะถ้าเราสามารถเป็นเราในเวอร์ชั่นที่เราเลือกแล้วเราชอบได้เราจะไม่เปรียบเทียบกับใครนะตั้งเป้าหมายไปตามเวอร์ชั่นที่เราชอบ แล้ววันนี้ถ้าเราไม่หยุดที่เรานะคะยังไม่หยุดพร่ำบ่นยังไม่หยุดนินทาว่าร้ายยังไม่หยุดที่จะทำอะไรที่ไม่ดีนะคะอย่างที่ครูบอกค่ะคุณไม่ต้องไปโทษฟ้าโทษดินโทษจักรวาลคุณเป็นคนสร้างเกาะกำบังไม่ให้ความรวยหลั่งไหลเข้าหาคุณเองทำไมคุณถึงรวยฉุดไม่อยู่อย่างที่บอกค่ะคุณลองมาเป็นผู้ให้แต่วันนี้ถ้าเหมือนเหมือนกันค่ะเหมือนถ้าเรากินอะไรแบบเนาะมนุษย์อะค่ะเอาตรงๆเนาะเราก็จะต้องให้ตัวเราก่อนนี่มันคือเป็นธรรมชาตินะคะแต่พอวันหนึ่งที่มันมันเป็นของมันเองที่มันมีมากพอเราจะนึกถึงคนอื่นก่อนเสมอคุณอย่าว่าเขาดัดจริตหรือเขาเสแสร้งนะคะเพราะมันเป็นแบบนั้นจริงๆในวันที่เราไม่พอเพียงหรือไม่เพียงพอเราก็มองตัวเราเป็นหลัก แต่ในวันที่ ยิ่งให้ยิ่งได้อะถ้าวันหนึ่งที่คุณเจอในเรื่องนี้ ยิ่งให้ยิ่งได้คุณจะรู้เลยว่าครูต้องการสื่ออะไรกับคุณนะคะ ครูทำจากวันที่ไม่มีนะคะไม่ใช่มีแล้วมาทำนะเข้าใจจุดนี้ไหม ทำตั้งแต่วันที่ยังไม่มีตอนที่ครูเป็นหนี้ครูก็ยังให้เงินพ่อแม่อยู่ทุกเดือนนะคะเดือนละพันสองพัน ทั้งทั้งที่เราไม่มีเราให้ท่านนะคะ ไม่ต้องหวังว่าเราจะได้ได้อะไรกลับคืน แต่มันเป็นหน้าที่ของลูกที่ดีมันเป็นหน้าที่ของคนดีแค่นั้นเองค่ะ จนทุกวันนี้เราสามารถให้ท่านเท่าไหร่ก็ได้อะค่ะหลักหมื่นหลักแสนเราให้ท่านได้หมดอะค่ะหลักล้านเราก็ให้ท่านได้แบบนี้ค่ะเข้าใจเนาะ มันไม่ได้ว่าให้ไปแล้วมันจะได้กลับมาเท่าไหร่ไม่ใช่นะคะมันจะมีเหลือเฟือขึ้นเรื่อยๆโดยที่คุณจะไม่รู้ตัวเลย มันจะมีเหลือเฟือโดยที่เฮ้ยมันมาจากไหนเฮ้ยทำไมได้เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แบบนั้นจริงๆค่ะ